สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ กับหัวข้อจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณภายในสิ้นปีนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเลือกสัญลักษณ์กันนะคะ วันนี้มีสามกองไพ่มีสามสัญลักษณ์มาให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่งจะเป็นหัวใจม้ายูนิคอร์นนะคะ กองที่สองเป็นสายรุ้ง กองที่สามเป็นคัพเค้กนะคะ ก็เลือกกองที่ชอบเลือกกองที่ถูกใจดึงดูดสายตาคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกดฟังคำทำนายได้เลย เดี๋ยวทำ time stamp ไว้ด้านล่างนะคะ ในช่อง description นะคะ โอเค ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกับกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ กองที่หนึ่ง ม้ายูนิคอร์น ไหนดูซิว่าภายในสิ้นปีนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง Passion Compassion ขอสลับที่แป๊บหนึ่ง ขอย้ายที่แป๊บหนึ่งอะ ใจอยู่ตรงนี้ Angel of Balance The Thinking Man อืม เน้นไปในเรื่องของความคิด การปรับตัวบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้ครบให้หมดก่อน จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณภายในสิ้นปีนี้ กองที่หนึ่ง Six of Raphael เทียบเท่ากับ หกถ้วยนะคะ Epiphany โอเค อันนี้ เอ่อ เหมือนกับจะเป็น อะไรนะ The Hermit Ten of Michael สิบดาบ อือฮึ ใช่เลย Three of Raphael สามถ้วย อ่าฮะ อือฮึอ่าฮะ อะไรเนี่ย โอเค จะเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับกองที่หนึ่ง โอเคล่ะ ปีนี้เป็นปีที่อาจจะทรหดอดทนสำหรับคุณหน่อยนะ ใช่ไหม ทีนี้ภายในสิ้นปีนี้เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ เอ่อ คุณต้องอดทนผ่านมันไปให้ได้นะคะ เพราะว่า มันใกล้จะถึงจุดสิ้นสุด แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ผ่านมาต่างๆ ภายในปีนี้ มันอาจจะหนักหน่วง มันอาจจะหนักหนาสาหัสสำหรับคุณหน่อย แต่ว่า มันจะจบแล้วล่ะ มันใกล้จะจบแล้วล่ะ แล้วมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ เอ่อ มันเหมือนกับว่าคุณได้ผ่านผ่านบทเรียน มันจบเรื่องราวหนักหน่วง เรื่องราวร้ายๆ หรือเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณต้องอดทน มานาน คุณจะเริ่มมีการ จัดการ จัดระเบียบชีวิตของคุณได้ได้ดีขึ้น หรือบางคนอาจจะแบบเข้าอกเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้น เจอปัญหามามากแล้วอ่ะ แล้วมันเหมือนกับว่าส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งผู้อ่านรู้สึกว่าปลง รู้สึกว่าคุณปลง แล้วก็ แล้วก็ไม่ได้แบบ ดิ้นรนอะไรมากมายแล้วอ่ะ คือก่อนหน้านั้นอ่ะ เวลาเจอปัญหาเข้ามา คุณอาจจะแบบว่า ดิ้น หรือว่าแบบรู้สึกแบบ หงุดหงิด รู้สึกร้อนรน รู้สึกกระวนกระวายอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมันผ่านมา ผ่านมาได้จน จนถึงช่วงเวลานี้ แล้วก็ไปถึงปลายปีนี้นะคะ ไปถึงสิ้นสุดปีนี้เนี่ย คุณดูมีความอดทน แล้วก็เข้าอกเข้าใจสถานการณ์มากขึ้น เหมือนคุณปรับตัวได้แล้ว คุณเริ่มที่จะใจเย็นขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะอยู่กับปัญหานี้ได้ เริ่มรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับปัญหาได้ แล้วทีเนี้ย พอปรับตัวได้ปุ๊บ จะค่อยๆแก้ไข สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้ ปัญหามีอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ มันจะเริ่มแก้ไขได้นะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆที่มันยุ่งยาก ความเจ็บปวด ความทุกข์ ความทรมานอะไรต่างๆเนี่ย มันกำลังจะจบสิ้นไปแล้ว สิบดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสามถ้วย คือมันจะกลายเป็นความสุขสดใสแล้ว แล้วคุณก็จะได้เรียนรู้ได้เติบโต ได้เติบโตขึ้น จากเหตุการณ์ที่ผ่านผ่านมา การที่คุณนิ่งมากขึ้นน่ะ มันทำให้คุณมีสติ เมื่อไหร่ที่คุณนิ่งได้ เมื่อไหร่ที่คุณทำจิตใจให้สงบ เมื่อไหร่ที่คุณไม่ไม่ร้อนรนไม่ดิ้นรนน่ะ คุณจะมีสติแล้วก็คิดหาทางแก้ไขได้เนี่ย มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความคิด ที่มันจะทำให้คุณคิดหาทางออกได้นะคะ อืม บางคน เอ่อ มีคนเก่าๆย้อนกลับเข้ามาด้วยนะ อาจจะถ้าใครถ้าใครรอคอยคนเก่าๆ คนรักเก่าแฟนเก่า คนคุยเก่าอะไรอย่างเงี้ย ภายในสิ้นปีนี้อาจจะมีการ รีเทิร์นนะคะ อาจจะมีการกลับเข้ามานะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับกองที่หนึ่ง ไปเดี๋ยวไปต่อกับกองที่สองกันเลยนะคะ กองที่สองนะคะ เป็นสายรุ้ง ขอวางไว้ตรงนี้นะ โอเค กองที่สองจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณภายในสิ้นปีนี้ ทำไมได้ใบเดิม <laughs> Passion รู้สึกว่าปีนี้เป็นเป็นปีแห่งความอดทนใช่ไหมเนี่ย ทรหดอดทน ตั้งแต่กองที่หนึ่งละ ได้ใบเดียวกัน Expansion อืม All tie up Angel of Balance เออ ไพ่ออกมาคล้ายๆกันแฮะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณภายในสิ้นปีนี้ Six of Ariel เอ่อ หกเหรียญนะคะ Ten of Gabriel สิบไม้ อืม ดูหนักหนาหนักหน่วงจริงๆด้วย น่าจะเป็นปีแห่งความทรหดอดทนของคุณเลย Four of Gabriel อ่า Peace ความสงบ โอเค เนี่ย จะบอกว่า เอาจริงๆนะ กองที่สองคุณอะมันมี มันมีสองพลังงานสองแบบ คือ มันไม่ใช่สองพลังงานหรอก แต่ไพ่ต้องการจะบอกคุณว่า มันอยู่ที่ตัวคุณน่ะ บางคนบางคนยังยึดติดกับบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่ มันหนักหนา สิ่งที่มัน มันทุกข์ทรมาน สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกลำบาก หรือว่า รู้สึกแย่ สิ่งที่ทำให้คุณมีทุกข์ คุณอดทนกับสิ่งนี้มานานแล้ว แล้วตอนนี้คุณก็ยังตัดมันออกไม่ได้ด้วย ภายในสิ้นปีนี้ คือถ้าคุณไม่ตัดมันออก ถ้าคุณไม่ไม่แก้ปมนี้ออกออกให้ได้อะคุณจะไม่ไม่ได้สี่เอ่อไม่ได้สี่ไม้ จะไม่เจอพีซจะไม่เจอความสงบสุขนะคะ คือไพ่ต้องการออกจะจะออกมาเตือนคุณว่า ความสงบสุขมันมีมันรอคุณอยู่ แล้วคุณเนี่ย มีอะไรที่ดีกว่าที่คุณคิด กว่าที่คุณรู้ บางคนติดในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้ บางคนยึดติดอยู่กับบางคนที่เป็น toxic relationship เป็นความรักที่สร้างปัญหาสร้างความทุกข์ให้กับคุณ แล้วคุณไม่ยอมปล่อยวาง ไม่ยอมตัดสักที ทั้งๆที่ถ้าคุณเดินหน้า ถ้าคุณ move on อ่ะ คุณปลดปล่อยตัวเองออกจากจุดนี้ คุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่า คุณจะมีความสุขกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้มีมีความสงบสุข มีความสุขในชีวิต อาจจะได้เจอคนใหม่ๆ คนที่จริงจัง คนที่คู่ควรกับคุณ คุณเห็นไหม expansion อ่ะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบ แสดงศักยภาพ แสดงแบบฉายรังสีออร่าของคุณออกมา ซึ่งคุณมีดีอยู่อยู่กับตัว แต่คุณไม่ทำ all tie up มันเหมือนกับว่าคุณยังยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรัก บางคนอาจจะเป็นเรื่องของของงานก็ได้ คุณอาจจะทำงานอะไรที่มันไม่ใช่อยู่ในตอนนี้ แต่คุณก็ยังอดทนทำไปเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ตรงกับความความชอบหรือความถนัดของคุณ แต่คุณก็อดทนเนี่ยมันสิบไม้ คือคุณแบบแบกรับ คุณพยายาม มี passion ออกมาอีก passion ก็คือแบบคุณอดทนมาก แล้วคุณคุณไม่ยอมปลดปล่อยตัวเองออกจากตรงนี้อ่ะ ทั้งๆที่คุณตัวคุณเป็นคนมีความสามารถมากกว่าที่จะ อยู่แค่ตรงนี้ เช่นบางคน ทำงานอะไรสักอย่างอยู่อ่ะ อาจจะเป็นพนักงานบริษัทอะไรสักอย่าง ซึ่งคุณเบื่อหน่ายมากๆ คุณเบื่อกับงานนี้มากๆ คุณรู้ว่าคุณไม่ชอบ ไปทำงานทุกวันด้วยอารมณ์ที่บูดบึ้งเบื่อหน่าย ไร้อารมณ์ไม่อยากไปทำงานแต่ก็ต้องทำ ทั้งๆที่ตัวคุณน่ะสามารถที่จะทำสิ่งอื่นได้ แต่คุณยังมีความกลัว คุณอาจจะแบบไม่กล้าออกจาก เอ่ จากงานนี้เพราะกลัวว่าถ้าออกไปแล้วคุณจะมีงานอื่นรองรับไหมคุณจะหางานอื่นได้ไหม ลองมองหาดูก่อนนะคะระหว่างเนี้ยก่อนที่จะออกอ่ะ ก่อนที่จะลาออกก่อนที่จะเปลี่ยนงานคุณก็ลองหาดูก่อนคุณลองดูซิว่าคุณมีความสามารถอะไรคุณทำอะไรได้บ้าง อาชีพอิสระได้ไหม มีความสามารถอื่นๆที่จะแบบสร้างงานสร้างอาชีพด้วยตัวเองได้ไหม ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณสบายใจมากขึ้นแล้วมันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะ อืม และ จะมี จริงๆแล้วอ่ะ จะมีคน support คุณให้ความช่วยเหลือคุณเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ ลักษณะเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาจะช่วยเหลือ support คุณเขาอาจจะให้คำปรึกษาอะไรกับคุณได้ลองหาดูคนใกล้ตัวคนที่คุณรู้จัก คุณต้องจัดการกับชีวิตตัวเองให้ได้อะ แล้วมันมีโอกาสที่จะได้พบความสงบสุข ไม่ต้องแบบอึดอัดขัดใจไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแบบรู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่ายอะไรอีกแล้วคุณทำได้ ขอแค่คุณยอมยอมปล่อยวาง ขอแค่คุณยอม ยอมปลดปล่อยตัวเองออกจากจุดนั้นน่ะ อืม ปัญหาของคุณคืออะไรคุณต้องไป ไปดู ไปหาให้เจอแล้วก็ ค่อยๆแก้ปมของมันออกมานะคะ ภายในสิ้นปีนี้ถ้าคุณทำได้ ต้องบอกว่าถ้าคุณทำได้คุณจะได้ รับชัยชนะหรือว่าจะได้รับความสำเร็จ จะได้พบความสงบสุข ที่คุณใฝ่หาที่คุณรอคอยได้พบความสุข จริงๆสักที แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ภายในสิ้นปีนี้ คุณก็จะยังอยู่แบบนี้แหละคุณก็จะยังต้องอดทนต่อไปยังต้องเป็นศิษย์ไม้ที่แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ ยังผูกมัดตัวเองอยู่กับ สิ่งเดิมๆสิ่งที่ทำให้คุณแบบ เหนื่อยหน่ายทุกข์ใจเสียอกเสียใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกองที่สอง เดี๋ยวไปต่อกับกองที่สามนะคะ กองที่สามนะคะกองคัพเค้ก มาดูกันว่ากองที่สาม จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณภายในสิ้นปีนี้ ว้าว เมจิก Trust โอเค กองที่สามนี่ เปิดมาแนวโน้มดีกว่า เอ่อ <laughs> สองกองที่แล้ว ดูไม่ค่อย ไม่ค่อยเหนื่อยหน่ายเท่าไหร่ Strategy Straight เอ่อ Strategy อืม โอ้โอ้โอ้ ว้าว Man holding heart ยังมองไม่เห็น อือฮึ ขอเปิดไพ่ให้หมดก่อน กองที่สามจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณภายในสิ้นปีนี้ Queen of Raphael ก็คือ Queen of Cup Queen of Cups นะคะ Leap of Faith Queen of Gabriel ว้าว Perspective Perspective อันนี้เหมือน เอ่อ Hangman เหมือนจะเป็น Hangman โอเค เอ่อ สำหรับกองที่สาม สิ่งที่จะเกิดกับคุณ จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณภายในสิ้นปีนี้ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ โอ้ยน่าจะเยอะเลยแหละ หลายเรื่องนะคะ มันจะมีเรื่องราวที่เป็นเหมือน เมจิก เป็นเหมือน สิ่งมหัศจรรย์หรือ มีความประหลาดใจ ที่เหมือนกับว่า มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แต่มันก็เกิดขึ้นกับคุณอะไรอย่างเงี้ย โชคดีอ่ะ เออ เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นโชคดีๆ ที่ ที่จะวิ่งเข้าหาคุณ อาจจะเป็นในเรื่องของความรักได้ด้วยนะคะ ความรักการงานได้ ได้หมด อาจจะทั้งสองอย่าง บางคนทั้งสองอย่างเลย บางคนอาจจะมาเรื่องเดียว อาจจะเป็นในเรื่องของความรัก ดูเสน่ห์แรง ถ้าใครโสดอยู่มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะ Man Holding a Heart อาจจะได้เจอคนที่ถูกใจ อือฮึ ได้เจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่เหมือนเป็นการผจญภัยเฟสใหม่ของชีวิต <laughs> อะไรแบบนี้ บางคนใครที่รอคอยการเดินทางก็มีโอกาสได้เดินทางด้วยนะ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ใครที่วางแผนอะไรเอาไว้ แผนการของคุณน่ะ มันอาจจะดูเหมือนว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ ไม่น่าจะเป็นไปได้ อาจจะด้วยสถานการณ์บ้านเมืองอะไรตอนเนี้ยที่แบบมันดูวุ่นวายมากมายอะไรอย่างเงี้ย จนคุณแบบว่าไอ้แผนที่วางเอาไว้อะ มันดูแบบมันไม่น่าจะเป็นไปตามแผน แต่ อยู่ดีๆภายในสิ้นปีเนี้ย แผนคุณอะมีโอกาสที่จะสำเร็จ หรือเป็นเป็นดั่งใจคุณได้ เป็นไปตามแผนคุณได้ ยกตัวอย่างเช่น บางคนมีแผนว่าจะเดินทางไปต่างประเทศ อาจจะไปเรียนต่อหรือไปทำงานอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า มันดูแบบยุ่งยากจังเลยอะ จะต้องไปฉีดวัคซีนก่อนให้ครบ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าประเทศไหนเขาเปิดรับเขาต้อนรับเราไหม จะต้องไปกักตัวอะไรยังไงหรือเปล่า แล้วก็พวกเรื่องเอกสารการเดินทางอะไรอย่างเงี้ย จะไปติดต่ออะไรก็ยาก บางที่บางคนอยู่ในจังหวัดที่น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ย จะไปติดต่อไปเดินเรื่องก็ยุ่งยาก การเดินทางไม่สะดวก คือมันดูแบบ มันดูยากไปหมดเลย แต่อยู่ๆ อยู่ๆ มันเหมือนกับว่าแผนมันเกือบจะล่มแล้วอะ อยู่ๆ มันก็สำเร็จ มันก็เป็นไปดั่งใจ กลายเป็นว่า อ้าว ทุกอย่างเคลียร์ ทุกอย่างเรียบร้อย อยู่ๆ โอเค เปิดประเทศ สามารถเดินทางไปประเทศที่คุณต้องการได้ ไม่ต้องกักตัว ฉีดวัคซีนครบแล้ว ได้วัคซีนพาสปอร์ตแล้ว เอกสารเดินทางที่เหมือนจะดูแบบยุ่งยากไม่เรียบร้อย ก็ ก็ดันแบบเคลียร์ได้ง่ายๆ อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ แต่ถ้าแบบ เอ่อ คุณอาจจะมีแผนเรื่องอื่นๆก็ได้ มันก็จะลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ มันจะดูแบบติดขัดยุ่งยากก่อน แล้วอยู่ๆมันก็จะแบบ เคลียร์ได้ภายในสิ้นปีนี้แหละ อืม แล้วคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณต้องการ บางสิ่งบางอย่างนะ ให้คุณเชื่อมั่นและมั่นใจเข้าไว้นะคะ แล้วก็ ลองมองในมุมกลับ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าสมมุติคุณหาทางออกไม่เจอ แก้ปัญหาไม่ได้ ลองมอง ในมุมอื่นดูบ้าง อย่ามองในมุมเดียว อย่ามองอะไรเป็นเส้นตรง ให้ลองแบบ ตีลังกาพลิกหน้าพลิกหลัง มอง มันจะเห็นแบบในมุมที่แตกต่าง แล้วคุณจะหาทางออกเจอ คุณจะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ อืม อันนี้ผู้อ่านจะพูดแบบกว้างๆเอาไว้ ไม่ไม่ได้แบบว่าโฟกัสว่าปัญหาของคุณคืออะไร เพราะแต่ละคนปัญหาแตกต่างกันเนาะ แต่แค่แนะนำว่าให้มองมุมกลับเข้าไว้นะคะ ลองมองมุมกลับ เพราะบางครั้งอะการที่เรามองในมุมเดียวด้านเดียวตลอดอะมันทำให้เราหาทางออกไม่เจอ ลองมองในมุมอื่นบ้าง แล้วคุณจะเจอทางออก ซึ่งผู้อ่านเชื่อว่าคุณทำได้ คุณจะเจอ อือฮึก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกองที่สามก็ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ